สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับ สำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารต่างๆนะครับมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันเหมือนเช่นเคย แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ มาดูข่าวแรกกันนะครับ ข่าวแรกเป็นข่าวเกี่ยวกับเชกิเว่นกับเอเดสันซึ่งเชกิเว่นนะครับได้เชิดชูทางด้านเอเดสันว่าเจ๋งที่สุดในพรีเมียร์ลีกและมีส่วนสำคัญพาเรือคว้าแชมป์เชกิเว่นนะครับอดีตผู้รักษาประตูคนดังยกให้เอเดสันโมราเลสนายทวารของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นมือกาวที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ บรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ของลีกสูงสุดนะครับมีผู้เล่นหลายๆคนในฐานะผู้รักษาประตูนะครับทั้งอลิสซงของลิเวอร์พูลเอดูอาร์เมนดี้ของเชลซีและเดวิด ดี เค อาร์ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าทางเชกิเว่นมองว่าเอเดสันเหนือกว่าโดยประการทั้งปวงนะครับเนื่องจากว่าสามารถเล่นได้ทั้งมือและเท้าเขาได้กล่าวว่าผมได้ดูเอเดสันหลายต่อหลายครั้งผมได้ดูเกมของเขาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่บ่อยๆแม้กระทั่งในตอนที่อบอุ่นร่างกายก็มหัศจรรย์อย่างมาก ถ้าใครสักคนอยากจะพัฒนาตัวเองในฐานะผู้รักษาประตูผมแนะนำให้ดูการวอร์มร่างกายของเขาการผ่านบอลการเตะและอีกหลายๆอย่างที่เขาทำก่อนเกม มันน่าเหลือเชื่อมากๆคุณสามารถเรียนรู้ได้มากมายจากเขาอลิสซงเป็นมือหนึ่งของบราซิลแต่ผมยังมองว่าอเดสันคือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกมาตรฐานลีกสูงสุด เช่นเดียวกับเอดูอาร์เมนดี้และดาบิด เดเคอาร์แต่ผมชอบอเดสันนับตั้งแต่เขาย้ายมาเล่นที่เอติฮัด เมื่อเป๊ปต้องการดึงเขามาแทนโจฮาร์ทเขาสามารถเลือกใครก็ได้แต่เขาต้องการคนที่ออกมาเล่นเอาท์ฟิลด์ด้วยเท้าได้ดีแต่ก็ยังมีพรสวรรค์ในการเป็นผู้รักษาประตูอย่างเปี่ยมล้น ผมดูเกมกับแอสตันวิลล่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาเซฟจังหวะสำคัญช่วยทีมคว้าสามแต้มมันง่ายที่จะชมเขาว่าเล่นกับเท้าด้วยดีได้แค่ไหนบางครั้งการเซฟของเขาก็ถูกมองข้ามไปเลยมันเป็นการเซฟแห่งชัยชนะที่ช่วยให้ทีมได้คะแนน บางครั้งช่วงเวลานั้นก็ไม่มีใครสังเกตเมื่อจบฤดูกาลและนั่นคือวิถีของโลกฟุตบอลเมื่อคุณเป็นผู้รักษาประตูแต่เขาจะรู้ว่าทีมจะได้ชูถ้วยแชมป์หรือไม่เขาเป็นส่วนสำคัญอย่างมากในการทำเช่นนั้น เชกิเว่นนะครับก็เคยเป็นอดีตผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับและเขาก็ได้เกิดอาการบาดเจ็บหลังจากที่ เขาเกิดอาการบาดเจ็บนะครับโจฮาร์ทก็ถูกดึงตัวเข้ามาและนับแต่นั้นโจฮาร์ทก็เป็นผู้รักษาประตูจนกระทั่งในยุคของทางด้านเปป กัวร์ดิโอลาก็ได้เปลี่ยนผู้รักษาประตูจากโจฮาร์ทมาเป็นทางด้านเอเดสันโมราเลสนะครับ ซึ่งทางด้านเชกิเว่นนะครับบอกว่า เอเดสันโมราเลสนะครับคือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกณเวลานี้นะครับซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งมือและเท้าด้วยดีนะครับผม มาดูข่าวที่สองกันต่อเลยนะครับเอเย่นเจาฟิกนะครับ เจรจากับบอร์ดบริหารเพื่อย้ายมาที่เอติฮัดนะครับผมจอร์จเมนเดสซูเปอร์เอเย่นชื่อดังได้ทำการติดต่อกับบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาหลายวันเพื่อที่จะนำทางด้านเจาฟิก กองหน้าของแอตเลติโกมาดริดไปค้าแข่งยังถิ่นเอติฮัด ตามรายงานเป๊ป กัวร์ดิโอลาเป็นแฟนตัวยงและชื่นชอบการเล่นของนักเตะชาวโปรตุเกสรายนี้มานานแล้วนะครับปัจจุบันทีมตาหมีต้องการค่าตัวไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปดล้านปอนด์ จากที่พวกเขาจ่ายให้กับเบนฟิก้าในปี สองพันสิบเก้า เนื่องจากฟลิกนะครับไม่ใช่นักเตะคนสำคัญในแผนการทำทีมของซิเมโอเน่นะครับ และเขาเพิ่งได้รับโอกาสในการลงเล่นไปเพียงแค่ สาม นัดเองในฤดูกาลนี้ ลักษณะหน้าตานะครับจะคล้ายคลึงกับทางด้านอาเกโรดาวเตะตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับผม ถ้าได้มาก็ดีนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าช่วงนี้นะครับฟอร์มการเล่นของเขาจะดีแค่ไหนนะครับผม ถือว่าเป็นกองหน้าที่จบสกอร์ได้ค่อนข้างคมคนหนึ่ง นะครับ มาดูข่าวที่สามนะครับ เป็นข่าวดี ข่าวดีที่สุดนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดังนะครับ ได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เตรียมที่จะเรียกทางด้านจาแคนเซโลมาคุยต่อสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งสัญญาปัจจุบันเขามีอยู่ถึงตอนปี สองพันยี่สิบห้า ก็ตามนะครับ บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ซิตี้มองว่าคันเซโลเป็นคีย์แมนคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คันเซโลย้ายมาจากยูเว่ด้วยราคา ยี่สิบแปด ล้านยูโร บวกกับดานิโลนะครับ ซึ่งรวมกันก็อยู่ที่ หกสิบห้า ล้านยูโร แต่ตอนนี้นะครับ นักเตะคนนี้นะครับเป็นคีย์แมนคนสำคัญ และแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ไม่มีความคิดที่จะขายนักเตะรายนี้ออกไปอย่างแน่นอน ทั้งนี้นะครับคันเซโลลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้วทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด นัด ทำได้ หก ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์ พาทีมได้แชมป์พรีเมียร์ลีกและคาราบาวคัพอย่างละสมัย รวมถึงรองยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ คันเซโลนะครับปัจจุบันถือว่าเป็นนักเตะคนสำคัญที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ขาดไม่ได้นะครับ ในเวลาที่กองกลางอย่างเดอะบอยหรือว่านักเตะคนอื่นๆไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ คันเซโลนะครับเขาก้าวมาเป็นคีย์แมนคนสำคัญในการที่จะจ่ายบอลพาสบอลแอสซิสต์บอลหรือทำประตูได้ดีนะครับในช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นปีทองและฟอร์มฮอตสุดๆมากครับสำหรับคันเซโลนะครับ มาดูข่าวที่สี่นะครับเป็นข่าวฮาๆนะครับเนื่องจากว่าทางด้านเบร์นาร์โด ซิลวานะครับบอกว่า เขาได้ตั้งชื่อหมาของเขาว่าจอห์นตามชื่อของจอห์นสโตน สโมสรนะครับมีเรื่องฮาๆมาเปิดเผยเนื่องจากว่าเบร์นาร์โด ซิลวานะครับได้คุยกับทางด้าน City ที วี ในสกู๊ปพิเศษนะครับที่ปล่อยออกทาง YouTube ของสโมสรว่าเขาได้ตั้งชื่อสุนัขพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกของเขาตามชื่อของจอห์นสโตนเพื่อนสนิทของเขาในทีมเรือใบนั่นเองพวกเขาอยากมีหมากันมากนะครับเจ้าตัวนี้ก็ชื่อจอห์นผมตั้งชื่อจอห์นเพราะว่าชื่อนี้มาจากจอห์นสโตนเพื่อนสนิทของผมเพราะพวกเราสนิทกันมากผมเองเคยบอกเขาเสมอเลยนะว่าถ้าวันไหนผมเลี้ยงหมาผมจะตั้งชื่อเขาตามชื่อเขา และมันเป็นชื่อที่เหมาะสมกับเขามากเลย <laughs> ก็เป็นเรื่องฮาๆนะครับที่ทางด้านเบร์นาร์โด ซิลวานะครับได้ตั้งชื่อหมาของเขานะครับว่าจอห์น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสกู๊ปนะครับที่เรียกเสียงฮาเสียงหัวเราะจากแฟนๆได้เลยนะครับ แหม ขี้เล่นจริงๆเลยนะครับสำหรับทางด้านเบร์นาร์โด ซิลวามาดูข่าวที่ห้ากันนะครับเรือใบจองเดยองจากบาร์ซ่าช่วงปีใหม่ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกำลังมองโอกาสในการคว้าตัวทางด้านเฟรนกี้เดยองมิดฟิลด์ของบาร์เซโลนาในช่วงปีหน้านะครับเดยองนะครับกำลังถูกจับตาดูนะครับในเรื่องของอนาคตในคัมป์นูนะครับซึ่งบาร์ซ่านะครับอาจจะยอมขายนักเตะกองกลางชาวเนเธอร์แลนด์รายนี้แลกกับการนำค่าตัวมหาศาลของเขามาช่วยพยุงปัญหาการเงินของสโมสรท่ามกลางกระแสข่าวว่านักเตะชาวดัตช์วัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับได้รับความสนใจจากบิ๊กเนมนะครับ อย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูล และสเปอร์ แฟรงกี้ เดยองนะครับถือว่าเป็นกองกลางคนเก่งคนหนึ่งเลยนะครับที่มีความสามารถมากนะครับ ถือว่าเป็นคนที่จ่ายบอลและพาสบอลได้คมทีเดียว เอาละครับถ้าเกิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้มานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆมาดูข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้กันเลยนะครับ วิลเลียมฮิล บ่อนรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษนะครับเปิดราคาต่อรอง ในแชมป์ของทางด้านแชมเปี้ยนลีกปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ หลังจากที่ได้เกือบครบ สิบหก ทีมผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์โดยเต็งหนึ่งยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับส่วนเต็งสองเขายกให้ไบเยิร์นมิวนิกเต็งสามได้แก่ลิเวอร์พูลนะครับซึ่งสามารถสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกจากอังกฤษนะครับที่ชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกรุ๊ปสเตจนะครับ ส่วนรองลงมาได้แก่ปารีสเชลซียูไนเต็ดและเรอัลมาดริดนะครับสำหรับพิธีจับฉลากนะครับจะมีในวันจันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ยังไงแฟนๆเรือใบสีฟ้านะครับก็อย่าลืมเอาใจเชียร์นะครับให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ ถูกจับฉลากออกมาแล้วเจอทีมที่ไม่แข็งนะครับเพื่อมีโอกาสในการ ลุ้นเข้ารอบต่อไปอย่าง มั่นใจนะครับผม สำหรับ อี พี นี้นะครับแอดมินก็ได้นำข่าวสารต่างๆนะครับมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดนะครับสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับถ้าเกิดว่าแอดมินผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ